สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะฮะ วิดีโอนี้ก็จะ เป็นเคลียร์ stage mission ของโลกภาค Arc-V นะครับผมนะต่อจากวิดีโอเปิดโลก Pendulum ครั้งแรกนะครับผมนะในตอนนั้นเนี่ยก็ อธิบายเกริ่นๆมา สักนิดนึงว่า Pendulum คืออะไรนะครับผมแล้วก็วิธีการอัญเชิญเนี่ยจะอัญเชิญยังไงบ้างนะครับผมก็มีอธิบายเอาไว้แล้วนะครับผมก็นะก็มีการแนะนำนะครับเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับตัว Pendulum ว่าอัญเชิญยังไงอะไรยังไงแล้วก็รายละเอียด จะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่เคลียร์ stage mission กันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมจะแนะนำวิธีการสำหรับคน ที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยโลก Arc-V เนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับในการที่จะเคลียร์ในช่วงต้นๆนะฮะเพราะว่า ภาคเนี้ยคือมันอัญเชิญได้ทั้ง fusion ทั้ง synchro แล้วก็ Exceed นะครับซึ่ง ใน mission เนี่ยในโลกของ Arc-V เนี่ยมันต้องมีบังคับกันอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือการอัญเชิญ Pendulum เนี่ย การ์ดเนี่ยตัวมอนที่เป็น Pendulum เนี่ยมันยังออกมาไม่เยอะเพราะว่ามันเพิ่งจะเปิดโลกมาในช่วงแรกๆนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้ที่จะเติมเปิดหาของในกล่องใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับก็แนะนำว่าโลกภาคนี้ขอให้ข้ามไปก่อนนะไปทำโลกอื่นก่อนไปทำโลกพวก GX DSOD นะครับ 5D หรือ CL ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า การ์ดพวกนี้มันมาเยอะพอควรแล้วแล้วมันมีการ์ดบางใบที่ว่าเราสามารถแลกในแรงหรือว่าเอาไปตัวแลกพวกนี้ได้หมด นะครับ นะแต่ถ้าโลกใน Arc V Arc 5เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะถ้าจะเคลียร์ใน stage mission ของโลกนี้เนี่ยต้องซื้อของ ต้องเปิดของใหม่นะครับ นะต้องเปิดของใหม่บังคับนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าเป็นไฟบังคับนะครับ นะดังนั้นเนี่ยถ้าใคร ยังรู้ว่ากล่องใหม่แล้วไม่น่าเปิดไม่น่าเล่น ก็ข้ามโลกนี้ไปก่อนนะครับให้ข้ามไปก่อนให้ข้ามแล้วเดี๋ยวพอของ Pendulum เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเยอะมากขึ้น ก็ค่อยกลับมาทำ นะครับอันนี้ผมเป็นแนะนำก่อนนะแต่ถ้าใครซื้อของใหม่อะไรมาแล้วทำได้อันนี้โอเคจัดไปได้เลยนะครับนะซึ่งอันนี้ผมก็ซื้อของออกมาอย่างกล่อง Structure Deck เอามาทำเคลียร์ mission นะครับผมนะก็ซื้อมาเป็นเคลียร์ mission กันอยู่แล้ว อันนี้ผมซื้อมาเพื่อทำเคลียร์ mission นะก็ซื้อมากล่องนะครับซื้อมากล่องหนึ่งเอามาทำเคลียร์ mission เฉยๆนะแต่ผมก็รอแบบไอ้ Pendulum ออกมาเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็นั่นว่าไปทีนึงแต่ว่าทีนี้ผมก็จะทำ นะครับทำแบบสไตล์ของผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาทวนกันต่อนะครับผมนะเราจะไป stage ต่อไปนะก็คือ เอาชนะ6ครั้งนะครับผมแล้วก็ ชนะในโลกภาคนี้นะครับผมโดยคะแนนหลังจากจบ duel ไม่ต่ำกว่า 3,000 คะแนนซึ่งอันนี้เนี่ยผมทำเอาไว้ให้ดูแล้วนะครับว่านะก็จะเคลียร์ไปนะแล้วผมจะไป mission 2นั้นต่อนะฮะ โอเคครับเราไป stage mission 2กันต่อนะครับ นะครับมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะฮะ โอเคครับผมมีทั้งหมด3อย่างนะครับผมนะอันแรกคือทำ damage จากการต่อสู้นะครับผม Battle Damage นะ Point of Battle Damage นะผม26,000 แต้มนะครับผมสะสมรวมกันนะในโลกนี้นะอันที่2คือใช้การ์ดเวท Spell Trap Card 3ครั้ง นะครับผมใช้การ์ดเวทมนต์กับดัก3ครั้งนะครับผมในโลกของ Arc-V นะครับผมแล้วก็อันที่3คือทำการอัญเชิญ Pendulum Monster 3ครั้งนะครับผมนะนี่เริ่ม stage 2มามันก็เริ่มบังคับแล้วให้อัญเชิญ Pendulum แล้วเห็นไหม นะครับอันนี้ก็คือ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าใครไม่ได้ซื้อของบล็อกใหม่หรือซื้อของStructure Deck ของ Pendulum มาใช้เนี่ยก็ข้ามไปเลยนะครับผมไปทำโลกอื่นมาก่อนก็ได้นะแต่ถ้ามีของมาก็ทำนั้นได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบ ใช้การ์ดเวทมนต์กับดัก3ครั้งใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยการ์ดเวทมนต์กับดัก3ครั้งก็ จะพูดยังไงดีคือ การแปะ Pendulum Zone เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นการ activate สั่งใช้เวทมนต์หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเคยลอง ลง Pendulum Zone นะครับผมเอามอน Pendulum ลงในโซน Pendulum แผงเวทมนต์กับดักเนี่ยโดนเคาน์เตอร์ด้วย การ์ดกับดักเคาน์เตอร์เวทมนต์ไปทีนึงนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นการสั่งใช้งาน activate เวทมนต์หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ อาจจะพูดยากนะครับก็ต้องพิสูจน์กันไปนะครับก็ต้องพิสูจน์กันไปเลยว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับอันนี้คือเป็น deck ที่ใช้ซื้อของ structure ของ Pendulum มาแล้วก็ใส่เข้ามาเพิ่มเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมอะไรมากมายก็ใช้นี้แล้วก็เป็น skill Tuning Up Heat นะครับผมซึ่งเป็น skill เริ่มแรกของยูยะอยู่แล้วในตอนต้น ในตอนที่เราปลดล็อกมาครั้งแรกนะครับแต่ว่ามันจะมีอีเวนต์ก่อนที่เป็นอัญเชิญ Pendulum Summon ที่ขยายช่องเป็นโซน Pendulum ของมันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งกิจกรรมมันเพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อ 2-3 วันนี้เอง นะก็ถ้าใครทันก็ได้ทำเคลียร์ challenge ตรงนั้นไปก็ได้นะครับ นะในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะ เคลียร์ ตันตรงนี้ก่อนว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าใช้เวทมนต์สำหรับ3ครั้งถ้าผมแปะในโซน Pendulum แปะ Pendulum เนี่ยมันจะนับเป็นการใช้เวทมนต์หรือเปล่า นะครับแต่ถ้าไม่นับใช้ก็ต้องจัด deck ต่างหาก ออกไปต่างหากโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งPendulum Zone เนี่ยจะมีแค่เฉพาะตัวละคร Arc V เท่านั้น Arc ไฟเท่านั้นนะครับ นะดังนั้นเนี่ยตัวละครที่จากโลกอื่นจะไม่ได้ ตัวโซนแผน Pendulum Zone นะฮะ โอเคอันนี้ใช้ได้อยู่ อ่ะผมแปะ Pendulum Scale ก่อน นะครับแล้วก็อันนี้ก็แปะ Pendulum Scale ไปแล้วก็ เราจะอัญเชิญ Pendulum นะครับแล้วก็อัญเชิญ Pendulum อันนี้ข้อดีคือการอัญเชิญ Pendulum มันสามารถอัญเชิญได้ตูมเดียวเลย นะครับ นะครับอันนี้ก็ จริงๆก็ ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไม Floodgate เนี่ยมันถึงโดน limit 3ก็เพราะว่าการอัญเชิญ Pendulum เนี่ยเราสามารถอัญเชิญได้หมดมือเลยถ้า monster เนี่ยมันอยู่ใน เรียกว่าอะไรนะ มันอยู่ในส่วนของ ในระดับ Pendulum Scale ที่มันเรียกได้นะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างจะ โหดเหี้ยมอำมหิตเอาเรื่อง นะครับแต่ว่า Floodgate เนี่ยก็คือมันคว่ำทีเดียวเลย3ตัว ถ้าลงมาหมด3ตัวนะก็คว่ำหมดเลยได้3ตัว โอเค นะครับ ก็อันนี้เป็นแนวทาง deck เอาไว้ให้ดูแล้วกันนะครับเป็น deck ที่ผมซื้อกล่องเดียวมาแล้วก็ใช้การ์ดเสริมพวกทำเป็น Exceed Rank อะไรนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นเน้น monster ส่วนใหญ่เป็นเลเวล4กันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูใน mission ก่อนว่าจะนั่นหรือเปล่า โอเคครับแสดงว่าการแปะ มอน Pendulum Scale เข้าไป นับเป็นการใช้เวทมนต์นะครับถือว่านับเป็นการใช้เวทมนต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจัด deck Pendulum มาแล้วเป็น quest ที่ว่าใช้อัญเชิญเวทมนต์กับดักเนี่ยเราสามารถแปะ Pendulum Scale เพื่อที่จะนับเป็นการ activate spell ได้ นะครับ อันนี้โอเคแล้วอันนี้สันนิษฐานชัดเจนแล้ว <coughs> นะต่อไปก็ เหลือ Battle Damage เนาะแล้วก็อันนิวดัม3ครั้งโอ้สวย สวยพี่สวย มือมาอย่างสวยเลย โอ้โห แปะจ้า แปะจ้า แล้วก็อัญเชิญ Pendulum 3ตัวจ้า อันนี้เป็นผลของ skill นะครับผมนะส่วนตัวการ์ดเนี่ย มันออกไปอยู่ใน main box ล่าสุดนะครับผมนะสำหรับใครที่จะตามกันอยู่นะ <coughs> อันนี้ผมใช้ skill เปิดมานะครับ ตูม ง่ายดีจัง โอเคครับอันนี้ก็ เรียบร้อย แบบสบายๆ แล้วก็ไอกิจกรรมมันจะมีของกิจกรรม HO เนี่ยที่ rerun กลับมากันอีกรอบหนึ่งอันนี้ผมก็คงจะไม่ขอ พูด ทำวิดีโอซ้ำนะเพราะผมรู้สึกว่าเหมือนจะเป็น deck ที่แบบว่าชนะธาตุอะไรแท้ธาตุอะไรพวกนี้น่าจะง่ายกว่า นะครับลองดูวิดีโอเก่าๆที่ผมทำเอาไว้แล้วกันในสำหรับของ ตะลุยปราสาทของ HO จูได นะครับอันนี้ผมทำเอาไว้นานเอาไว้ในสักพักหนึ่งแล้วอันนี้เขามา rerun กันรอบ2ก็ไม่เหมือนไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะในความคิดผมเลยคิดว่าไม่น่าจะทำออกมาต่างหากนะครับ โอเค อันนี้ไม่ใช่แบบ pendulum ละอันนี้เราก็จะ แบบนั้นออกมา เอาแปะ pendulum scale ก่อนเพราะว่าอันนี้ก็ต้อง ใช้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โหไม่ได้เลยนี่หว่าลืมไป ผมลืมไปว่ามันต้องไอ้นี่ เรียกไง ตายละกูทำไมวะเนี่ยพลาดเฉย ฮอร์โมนเพนดูลัม นี่ร้อง โอเคอันนี้แก้ปัญหาครับ อันนี้แก้ปัญหาเพนดูลัมไม่ได้ ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ โอเคแล้วก็ใช้เป็นออสไอเนาะ โอ้ถือว่าโอเคนะStructure Deck เริ่มต้นของ Pendulum ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ซื้อกล่องเดียวมันทำอะไรได้ค่อนข้างง่าย เพราะครับ ปุ๊บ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  target face up card on field โอเค ยังอ่านเอฟเฟกต์นิดนึงนะ เดี๋ยวถ้าอ่านผิดมาก็ซวย โอเค นะครับก็น่าจะเคลียร์ทั้ง Activate Spell นะครับผมแล้วก็ Pendulum Summon นะฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอเคครับก็น่าจะเคลียร์ได้2 mission ตรงนี้ละ นะครับก็คือใช้การ์ดเวทมนต์กับดัก3ครั้งนะครับผมนะแล้วก็ทำการอัญเชิญ Pendulum 3ครั้งนะครับผมนะ นับอัญเชิญรอบละครั้งนะครับถึงแม้ว่าจะรอบนั้นจะลงมนต์หมด3ครั้งก็ถือว่านับเป็นการอัญเชิญ Pendulum 1ครั้ง นะครับอันนี้เขาเรียกอันนี้เป็นการนับแบบง่ายๆทีนี้ก็เหลือแต่Battle Damage นะผม 26,000 แต้มนะครับผมนะในโลกของ Arc-V นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็คงแบบเคลียร์ไปให้มันจบๆตดบอดไปเรื่อยๆก็เรื่อยก็น่าจะจบได้นะครับผมหรือว่าถ้า มันนับอันนี้ไหมวะมันนับในกิจกรรมเพราะว่าถ้าไต่ปราสาทเนี่ย นะครับก็ ลองดูกันไปฮะ ลองดูกันไปนะครับ เพราะไม่แน่ใจว่ามันคิดเปล่าหรือว่ามันคิดในโลกเวิลด์นี้นั้นก็ว่าไปอีกทีนึงนะฮะ โอเคครับอันนี้ก็ปั๊บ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  ฟอร์มอตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เป็นดุลลัมต่อจ้า เอาจริงนะผมว่า Magician เกเซอร์ Magician เอาอะไรก็ได้แหละมาเหอะ เพราะว่าอันนี้มัน5 5 8 7ได้อยู่ แต่ได้2ตัวอยู่โอเค นะโอเค อันนี้3โอ้สเกล3สเกล3อันนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค แค่ค่อนข้างจะ Pendulum Scale เนี่ยยิ่งสเกลห่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยเวลาเราอัญเชิญมอนแบบ Pendulum เนี่ยก็จะอัญเชิญ monster level ที่มันต่างได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมอย่างสเกล3กับ8เนี่ยเราสามารถอัญเชิญมอนเลเวล4ถึงเลเวล7ได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าสเกลเนี่ยจะเป็น1อีกสเกลเป็น8เนี่ยจะสามารถอัญเชิญมอนเลเวล2เลเวล2ถึงเลเวล7ได้นะครับแต่ถ้าสเกลอ่ะมันห่างกันแบบนิดเดียวเนี่ยจะไม่สามารถอัญเชิญ monster ได้อย่างสมมุติว่า ฝั่งซ้ายเนี่ย scale Pendulum 4อีกฝั่งหนึ่ง scale Pendulum 5อันนี้จะไม่สามารถอัญเชิญมอนได้เลยหรือสเกล เท่ากันเป๊ะอย่างสเกล3กับสเกล3อันนี้ก็อัญเชิญมอนไม่ได้เลยต้องอัญเชิญแบบ normal ปกติอันนี้ก็คือข้อควรระวังในเรื่องการแปะ Pendulum Zone นะครับผมอันนี้ต้องดูใน Pendulum Scale ดีๆนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เปลี่ยน Pendulum Scale ด้วยถ้าหากว่ามอนไม่มีเงื่อนไขไม่ตรงกัน นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ อันนี้อย่างอันนี้ก็คือแบบผมว่าค่อนข้างที่จะ พอทำความเข้าใจค่อยๆทำความเข้าใจผมก็แบบพอจะอาจจะรู้ไม่ชำนาญนะแต่แบบว่าผมก็พอเข้าใจในระดับหนึ่ง นะเพราะว่าใน Pendulum เนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยมาเล่นในจริงๆก็ใน Duel Links เนี่ย นะ อันนี้เราก็สามารถอัญเชิญได้นะ อันนี้ก็ปั๊บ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 โอเคมันก็ดีกันคนละอย่าง อันนี้แบบจะเคแบบ double ตีมอนแบบ double อันนี้ก็ ปั๊บ นะ Pendulum Scale เนี่ยถึงบอกว่าการ์ดที่มันออกมาในกล่องเนี่ยมันยังไม่เยอะพอมีออกมาแค่ main box กล่องเดียวแล้วก็ตัว Structure Deck แล้วก็Selection กล่องใหม่เท่านั้นเองซึ่งมันไม่เยอะอยู่แล้วทีเนี้ยก็ต้อง เวลาคัดเลือกที่จะใช้ทำเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง นะครับก็ต้องบอก คนที่เล่นเนี่ยนะครับผมถ้าจะเคลียร์ผมก็เลยแนะนำว่าไปเคลียร์ในโลกของภาคอื่นๆไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อย พอของออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วเนี่ยก็ค่อยมาเคลียร์ในโลกภาค Arc-V ก็ได้ นะครับผมสำหรับผมนะมองว่ามันอาจจะ ยุ่งยากไปนิดนึง เพราะเดี๋ยวว่าผมว่า mission หลังๆเนี่ยจะค่อนข้างจะโหด หนักหนาสาหัสนะฮะเพราะว่ามีอีก ID หนึ่งที่ผมทำเคลียร์ล่วงหน้าไว้ก่อนเพื่อดูแนวทางไว้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลยผมก็เลยต้องมาสรุปได้นะฮะ ว่าควรจะ เล่นได้ไหมในช่วงต้นๆหรือว่าควรจะไปเคลียร์โลกอื่นก่อนนะครับก็อย่างที่ผมแนะนำไปนั่นแหละ อันนี้มันบอกอะไรวะเดี๋ยวก่อน โจะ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 โอเคถ้ามันไม่บอกเงื่อนไขเราก็ โจะไป คือถ้ามันไม่บอกว่าเงื่อนไขที่มันจุกจิกในเรื่องของ Pendulum Zone นี้ก็อันนั้นได้นะครับ แล้วก็ปั๊บ หนึ่งนะเดี๋ยวได้ จริงนะที่ว่าเอฟเฟกต์ก็ได้นะแต่ไม่เป็นไร เราก็พัก แรงโอ้แรง3ใช้ได้เว้ย แต่เวลาถ้าเราอัญเชิญ XC เนี่ยมอนที่เป็นตัววัตถุดิบ XC เนี่ยเวลาโดนดึงถอดออกมาเนี่ยมันจะไปส่งอยู่ในสุสานนะจะไม่ได้อยู่ใน Pendulum Zone นี้ก็ ต้องระวังไว้สักนิดหนึ่ง นะครับสำหรับใครที่เล่น Pendulum แต่ว่าถ้ามอน monster ที่มอน Pendulum พูดผิด monster Pendulum ที่เป็นวัตถุดิบ XC เนี่ยจะถูกถอดลงสุสานแทนนะครับ อันนี้ตะกี้มอนเอฟเฟกต์เมื่อกี้ นิดหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เราก็เชิญ Pendulum ต่อแล้วกันดีไหมวะเดี๋ยวก่อน Pendulum อย่างเดียวได้ดีกว่า นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันนับใน mission หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะออกมาดูก่อน แต่ถ้านับใน mission นี้ง่ายเลยนะครับพวก Battle Damage อะไรพวกนี้ยิ่งถ้าแบบกิจกรรมตีหอตีหรือว่าแบบ raid boss อะไรพวกนี้ มันก็จะง่ายขึ้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เดี๋ยวผมดูกันอีกทีนึงนะว่าได้หรือเปล่านะเมื่อกี้ โอ้นับว่ะ นับนะฮะโอเคนับอย่างนี้ก็ง่ายเลยนะครับผมนะถ้าใครแบบมีกิจกรรมพวก raid boss อะไรพวกนี้ก็ใช้วิธีการที่จะทำตรงนี้มาก็ได้นะครับผมนะก็ไม่ส่งผลสิทธิ์ไม่อะไรนะครับผม สำหรับใครอยากจะดูในตัวของ deck นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ ส่ง deck ให้ดูนะครับนะสำหรับ main หลักๆอันนี้ก็คือ main หลักเนี่ยก็คือได้มาจากการที่ผมไปเปิดบล็อกนะครับผมนะอันนี้เปิดมาในส่วนของ main box เอ้ย structure deck นะครับผมซึ่งให้การ์ดมาค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรในการเรียกกับ skill ของยูยะในตอนเริ่มต้นถึงถือว่าใช้ได้ดีอยู่แล้วซื้อกล่องเดียวก็โอเคเล่นได้ครับไม่น่าเกลียดอะไรนะครับผมก็จัดอันนี้มาเพียงแต่ว่าการ์ดที่ผมเสริมมอนพวก อะไรนะ Pendulum เนี้ยก็คืออันเนี้ยจะมีแจกมานะครับถ้าใคร เข้า login นะครับก็จะมีแจกให้มาอยู่แล้วทั้ง2ใบนี้เลยเป็นฟอยล์ทั้งคู่แล้วก็มี skill เสริมมาให้อีกอย่างละใบนะครับผมแล้วก็ให้ออสไอ Pendulum Dragon มาด้วย นะครับซึ่งทำให้ deck เนี้ยมันมี monster ที่สามารถอัญเชิญ Pendulum ได้ค่อนข้างง่าย นะครับก็ซื้อกล่องเดียวก็โอเคใช้ได้นะครับก็ อันนี้แบบง่ายๆแต่ว่าในตัว Extra Deck เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงแล้วกัน Extra Deck ส่วนใหญ่จะใช้เป็นลักษณะ Exceed แล้วกันเพราะว่าการลงมอนแบบทีเดียวอะครับผมแล้วก็ถ้าจะให้ เคลียร์สนามของเราให้มันโล่งนิดนึงเงี้ยเพื่อที่ลงมอนเนี่ยก็จะเน้นการ Exceed พวกนี้นะครับก็จะมี rank 3กับ rank 4นะครับอันนี้ก็แลกจากนี้เอาจากตัวมาแลกนะตัว UR แลกกับตัว SR แลกอะไรไปก็ว่าไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับไกด์แบบ deck ที่จะทำแบบง่ายๆนะครับ นะสำหรับ วิดีโอนี้นะครับผมก็เอาไว้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยววิดีโอตอนหน้าเนี่ยก็จะมาลุยกันต่อใน stage ของ mission โลก Arc-V กันต่อนะครับผมหรือว่าถ้ามี กิจกรรมอะไรหรือ deck อะไรที่จะฟาร์มกิจกรรมเนี้ยก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป รีวิว deck ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ